สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblack เติมเกม ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 30% และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblack เติมเกมได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับแหวนแต่งงานระดับบวก 7 ให้ทุกคนดูกันแบบคร่าวๆเนาะว่าแหวนอันนี้เนี่ยมันดียังไง และทำไมผู้เล่นทุกคนถึงควรจะหามาใช้งานนะครับและถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับแหวนแต่งงานระดับบวก 7 เนี่ยการที่เราจะได้มาครอบครองมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องจัดงานแต่งงานแบบหรูหราก่อนนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้โดนัทสีส้มประมาณ 17,000 โดนัทเลยนะ และถ้าเทียบเป็นเงินจริงเนี่ยก็ประมาณ 2-3,000 บาทเลยแหละครับ ก็ถือว่าเรทราคาเอาเรื่องเลย แต่ถ้าใครอยากได้แหวนแต่งงานระดับบวก 7 แบบไม่ต้องลงทุนเยอะ ก็ลองไปดูวิธีในการหาโดนัทส้มใน EP ที่ผ่านๆมาได้เลยนะครับ ผมทำคลิปแนะนำไว้ให้หมดแล้วเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของแหวนแต่งงานกันดีกว่านะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะสำหรับแหวนแต่งงานนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นหนึ่งในไอเทมไม่กี่ชิ้นนะครับ ที่ช่วยเพิ่ม all status ได้เยอะมากๆเลยนะ ซึ่งแหวนแต่งงานในระดับบวก 7 เนี่ยเราก็จะได้รับ status เพิ่มขึ้นมาตามภาพเลย โจมตี 90 หน่วยนะครับ ป้องกันว่องไว critical อีกอย่างละ 60 หน่วยนะ ซึ่งเป็นค่า status ที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ เทียบเท่ากับอาวุธหลัก 1 ชิ้นได้เลยอะนะ และนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มระดับได้อีกด้วยนะครับ โดยการใช้ไอเทมช็อกโกแลตเป็นวัตถุดิบในการเพิ่มระดับนะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอัปเกรดไม่สำเร็จนะ เพราะแค่ขอให้เราเนี่ยมีช็อกโกแลตครบตามที่กำหนด เราก็สามารถเพิ่มระดับได้ทันทีนะครับ ติดแน่นอน 100% เลย และสำหรับการอัปเกรดแหวนแต่งงานเท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้ตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับบวก 12 นะครับ และทุกครั้งที่เราทำการอัปเกรดเพิ่มระดับเนี่ย status ต่างๆของแหวนก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะ ซึ่งผมก็ได้ไปหาภาพตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นแหวนแต่งงานระดับบวก 7 ที่กำลังจะขึ้นระดับบวก 8 นะครับ status ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ และก็จะใช้ไอเทมช็อกโกแลตในการอัปเกรดขึ้นเป็นระดับบวก 8 ทั้งหมด 3,500 ชิ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแหวนแต่งงานในระดับบวก 8 ที่กำลังจะขึ้นเป็นระดับบวก 9 นะครับ status ที่เพิ่มขึ้นมาก็เยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็จะใช้ไอเทมช็อกโกแลตในการอัปเกรดขึ้นเป็นระดับบวก 9 ทั้งหมด 6,000 ชิ้นนะครับ ภาพต่อมานะครับผมก็จะเป็นแหวนแต่งงานในระดับบวก 9 ที่จะอัปเกรดขึ้นเป็นระดับบวก 10 นะ status ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เทียบเท่ากับอาวุธหลักระดับสีเขียวแล้วนะครับเนี่ยและจะใช้ไอเทมช็อกโกแลตในการอัปเกรดขึ้นเป็นระดับบวก 10 ทั้งหมด 10,000 ชิ้นเลยเนาะก็ใช้เยอะมากๆเลยนะครับเอาละครับสำหรับภาพต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแหวนแต่งงานในระดับบวก 11 นะครับ status ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จัดว่าเอาเรื่องแบบสุดๆไปเลยนะ แต่ว่าจำนวนช็อกโกแลตในการอัปเกรดตรงส่วนนี้เนี่ยผมยังหาข้อมูลไม่ได้เลยนะครับโอเคนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็เป็นแหวนแต่งงานในระดับบวก 12 นะครับซึ่ง status ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็พอๆกับอาวุธระดับสีฟ้า 1 ชิ้นเลยนะ เรียกได้ว่าโกงสุดๆเลยแหละครับเพราะว่าถ้าเราใช้แหวนวงนี้ก็เหมือนกับว่าเราถืออาวุธหลัก 2 ชิ้นในตัวละครเดียวเลยนะ ผมถึงได้บอกนะครับว่าแหวนแต่งงานเนี่ยแหละ น่าจะเป็นหนึ่งในไอเทมไม่กี่ชิ้นที่เพิ่ม status ให้กับตัวละครของเราได้เยอะมากๆ ส่วนจำนวนช็อกโกแลตในการอัปเกรดตรงส่วนนี้เนี่ยผมก็ยังหาข้อมูลไม่ได้นะครับ อันนี้ผมแค่เอาตัวอย่างของเซิร์ฟไต้หวันมาให้ดูกันก่อนเนาะและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้เนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับว่า แล้วถ้าไม่ใช่แหวนแต่งงาน แต่เป็นป้ายร่วมสาบานเนี่ยจะได้ status ขี้โกงแบบนี้ไหมคำตอบก็คือไม่ว่าจะเป็นแหวนแต่งงานหรือว่าป้ายร่วมสาบานเนี่ย status ที่เราได้เพิ่มขึ้นมาจะเท่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ เพราะว่า status เนี่ยไม่ต่างกันเลยเอาละครับ ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะอยากรู้แล้วนะครับว่า แล้วเราเนี่ยจะสามารถหาไอเทมช็อกโกแลตจากที่ไหนได้บ้าง เพราะว่ายิ่งเราอัปเกรดแหวนแต่งงานในระดับที่สูงขึ้นจำนวนช็อกโกแลตที่ใช้ก็มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับไอเทมช็อกโกแลตเนี่ยจริงๆแล้วมันก็สามารถหาได้จากหลายวิธีเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้คร่าวๆตามที่ผมพอจะรู้แล้วกันนะครับและสำหรับวิธีแรกในการหาไอเทมช็อกโกแลตนั่นก็คือ การทำภารกิจป่าปีศาจผีเสื้อ ซึ่งภารกิจตรงนี้นะครับจะให้เราเนี่ยทำการส่งปีศาจผีเสื้อออกเดินทาง และการที่เราจะส่งออกไปได้นั้นเนี่ยเราจะต้องมีค่าความรู้สึกครบตามจำนวนที่กำหนดด้วยนะ และหลังจากที่ปีศาจผีเสื้อกลับมา เราก็จะได้รับไอเทมแพ็คลาดตระเวนนะครับ และพอเรากดใช้เนี่ยเราก็จะได้รับไอเทมช็อกโกแลตมาจำนวนหนึ่งนั่นเองนะครับเอาละครับ ต่อมาวิธีที่ 2 ในการหาไอเทมช็อกโกแลตเนาะนั่นก็คือการทำภารกิจคู่รักประจำสัปดาห์นะครับ สำหรับกิจกรรมคู่รักนะครับ ก็จะมีมาให้เราทำทุกๆ 7 วันเลยนะ แต่ว่าชื่อกิจกรรมเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นภารกิจคู่รัก ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องเล่นคู่กับตัวละครที่เราแต่งงานด้วยเท่านั้น เราถึงจะได้ของรางวัลจากกิจกรรมนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะมีไอเทมช็อกโกแลตด้วยนะ อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าหาไม่ได้เลยนะครับ เอาละครับ เรามาต่อกันที่วิธีที่ 3 ในการหาไอเทมช็อกโกแลตเนาะนั่นก็คือการแลกจากกล่องสุ่มจากกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับก็ยังไม่มีกิจกรรมนี้มาให้แลกนะ แต่ว่าผมเคยเจอในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน รูปแบบของกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นกล่องสุ่มนี่แหละนะครับ สามารถใช้โดนัทสีเขียวซื้อได้ แต่จำนวนไอเทมช็อกโกแลตที่เราจะเปิดได้เนี่ยก็แล้วแต่ดวงของผู้เล่นแต่ละคนเลยนะ มีตั้งแต่หลัก10ไปจนถึงหลัก 100 ชิ้นเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่วิธีสุดท้ายในการหาไอเทมช็อกโกแลตเนาะนั่นก็คือการย่อยแหวนแต่งงานนั่นเองนะครับ และสำหรับวิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะ แต่ว่าก็เปลืองโดนัทส้มมากที่สุดเช่นเดียวกัน เพราะว่าการที่เราจะได้รับแหวนแต่งงานมา1วงเนี่ยเราก็ต้องจัดงานแต่งงานเท่านั้นนะถึงจะได้มา และแหวนแต่งงานที่ได้มาแต่ละครั้งเนี่ยจำนวนช็อกโกแลตที่ได้จากการย่อยก็ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับระดับการตีบวกของแหวนด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมให้เราเข้ามาที่โรงหลอมเนาะ จากนั้นเนี่ยก็เลือกไปที่แถบฟังก์ชันย่อยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับขั้นตอนต่อมาเนี่ยก็ให้เรานะครับเลือกแหวนแต่งงานเอามาใส่ในช่อง แล้วก็ทำการกดย่อยได้เลยนะ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแหวนแต่งงานในระดับบวก4เนี่ยเมื่อเราย่อยออกมาแล้ว เราจะได้รับไอเทมช็อกโกแลตมาทั้งหมด 475 ชิ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแหวนแต่งงานในระดับบวก7เนี่ยเมื่อเราย่อยมาแล้วนะครับจะได้รับไอเทมช็อกโกแลตมาทั้งหมด 3,260 ชิ้นเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลย แต่ว่าก็แลกมากับโดนัทสีส้มจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับ และในเมื่อตอนนี้เนี่ยผมก็มีแหวนแต่งงานในระดับบวก7อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นแหวนแต่งงานในระดับบวก4ของผมเนี่ยก็คงเอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วนะ นอกจากเอามาย่อย ดังนั้นก็จัดไปเลยนะครับผม นี่นะครับผมก่อนที่เราจะย่อยเนี่ยมันก็จะมีข้อความขึ้นมาถามเราอีกรอบนึงนะว่าเราเนี่ยต้องการจะย่อยจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเราโอเคเนี่ยก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราทำการกดย่อยไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับไอเทมช็อกโกแลตเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าผมทำการอัปเกรดแหวนขึ้นเป็นระดับบวก8เนี่ยจะต้องใช้เท่าไหร่เนาะนี่นะครับผมต้องใช้ไอเทมช็อกโกแลตเนี่ยจำนวน 3,500 ชิ้นนะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ 2,500 ชิ้นแล้ว ก็ขาดอีกแค่ประมาณ 1,000 ชิ้นเนี่ยผมก็สามารถอัปเกรดแหวนแต่งงานขึ้นเป็นระดับบวก 8 ได้แล้วนะครับเนี่ยก็เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะ โอเคนะครับ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นวิธีในการหาไอเทมช็อกโกแลตเพื่อนำมาทำการอัปเกรดแหวนแต่งงานนะครับ แต่ว่าแหวนแต่งงานเนี่ยมันก็ยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะ เพราะว่าแหวนแต่งงานเรายังสามารถเอามาหลอมกับหินสีต่างๆ เพื่อเพิ่มค่า status ได้อีกด้วยนะ บอกเลยนะครับว่าเป็นไอเทมสวมใส่ที่เพิ่ม status ได้พอๆกับอาวุธหลักเลยนะ สุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนาะนี่นะครับผมเราก็สามารถเลือกอัปเกรดได้เลยนะครับว่าอยากจะได้ status อะไรเพิ่มเติมเนาะจะอัพมากหรืออัพน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนหินสีของแต่ละคนที่มีนะครับก็เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะทำการอัปเกรดไว้ที่บวก 5 ก่อนแล้วกันนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็ได้รับ all status เพิ่มมาอีกอย่างละ 5 หน่วยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดแบบคร่าวๆของแหวนแต่งงานในระดับบวก7นะครับ ซึ่งผมแนะนำเลยนะ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปฟาร์มหินตีบวกมาขายในตลาดประมูลได้เลย เพราะว่าแค่แหวนแต่งงานชิ้นเดียวเนี่ย ก็สามารถทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นได้แบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ลองคิดดูนะจะมีไอเทมอะไรบ้างที่ใส่แค่ชิ้นเดียว แล้วเราได้ status เพิ่มขึ้นมาเยอะขนาดนี้เนาะ แล้วสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม